ใครทำ
กิโลเป็นคนทำ
ทำหรือเปล่าคิดว่า
มันจะปีนขึ้นไปบนโต๊ะเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวตะบงตะไบกุญแจไขควงก็มี เอาไปทำอะไรเนี่ย
ยืมของเขามาแล้วก็มาทำให้มันเป็นลงเป็นรอยก็ตกให้คว่ำ ที่รัก
ฟิล์มใหม่กันสายเผือก
เธออย่าใช้เลยนะ
ไม่ได้หรอก
มันไม่ดี
นี่กูลงทุนติดมารีวิวเพื่อมึงเลยนะเนี่ยเพื่อกันมึงโดยเฉพาะเลยนะ
มันไม่เหมาะสำหรับสายเผือกแบบหนูเลยอะวันนี้เขาเลือกเป็นเลนส์ของตัว Hi-Shield นะ เป็นอลูมิเนียมเลนส์ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง superxview วันนี้นะครับผมก็เป็นวันปีใหม่ Happy New Year สู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังกันในปีนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือทาง Hi-Shield ใจดีนะครับผมส่งมอบตัวฟิล์มกระจก และก็ฟิล์มติดเลนส์กล้องมาให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว iPhone สิบสอง Series ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับผมเนื่องจากว่าผมเนี่ยก็เป็นลูกค้าประจำที่ใช้สินค้าของทาง Hi-Shield มาด้วยนะครับผมก็จะได้รับของขวัญในปีใหม่นี้
Okay.
ก็หวังว่าทุกท่านจะ happy ไปกับผมด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะเอาฟิล์มทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม Full Coverage เอช ดี Triple Strong Max สองจุดห้า ดี ตัวนี้นะครับผมที่มีให้เลือกมากกว่า เจ็ด แบบนะครับผมแล้วก็ฟิล์มติดเลนส์กล้องของ Hi-Shield ที่มีให้เลือกอีก สี่ แบบ มีฟิล์มให้เลือกเนี่ยมากมายจนเราเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาไปติดเจ้าตัว iPhone สิบสอง Series ยังไงนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะเอามารีวิวในแบบไลฟ์สไตล์ของมันนะครับผมว่าฟิล์มแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนี่ยมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านยังไงนะครับผมเพื่อเพิ่มการตัดสินใจให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่ามันจะแตกต่างยังไงนะครับผมไปกันเลยครับ
Okay.
ใครทำ
กิโลเป็นคนทำ
ทำหรือเปล่าคิดว่า
มันจะปีนขึ้นไปบนโต๊ะเมื่อกี้เนี่ย
ไหนดูสิจอแตกปะเนี่ยเธอ
ไม่รู้ดิแต่เมื่อกี้เสียงตกดังเพ่งเลยนะ
ถ้าแตกขึ้นมาเนี่ยเธอก็ต้องซื้อใหม่เลยนะเนี่ย
ให้กิโลรับผิดชอบ
เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะว่าแตกเปล่า
เมื่อกี้ก็ตกสูงอยู่เหมือนกันนะ
อืมแต่ที่ดูก็ไม่แตกนะเนี่ย รอดไปนะเนี่ยเธอเพราะว่าเราใช้ฟิล์มฟิล์มกระจก ทรี ดี Triple Strong Max และฟิล์มกระจก สองจุดห้า ดี Triple Strong Max ตัวกระจกผลิตจาก Corning Gorilla Glass จาก ยู เอส เอ ประสานเทคโนโลยี Hydrofluoric เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้น สาม เท่า ตัวกระจกหนา ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร ระดับ เก้า เอช เคลือบสาร Oleophobic เข้มข้นทำให้ทัชสกรีนลื่นไม่เกิดคราบมันจากรอยนิ้วมือ ความแตกต่าง ฟิล์มกระจก ทรี ดี Triple Strong Max ราคา หนึ่งพั พันหกร้อยเก้าสิบ บาท กระจกกันรอยแบบเต็มจอ ตัวขอบข้างหนา ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร กระจกผ่านการอบนานกว่า แปด ชั่วโมง ทำให้กระจกทนทานขึ้น สาม เท่า ผ่านการ drop test ด้วยลูกตุ้มเหล็กสูง สาม เมตร ได้อย่างสบายโดยที่กระจกไม่ได้รับความเสียหาย พร้อมการรับประกันแบบ Lifetime Warranty ตลอดอายุการใช้งาน และเป็นแบรนด์เดียวที่กล้ารับประกันกระจกตลอดอายุการใช้งาน จึงมั่นใจได้ว่ากระจก Hi-Shield แข็งแกร่งยิ่งกว่า ฟิล์มกระจก สองจุดห้า ดี Triple Strong Max ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท กระจกกันรอยแบบเต็มจอ ตัวขอบข้างหนา ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร กระจกผ่านการอบนานกว่า หก ชั่วโมง ทำให้กระจกทนทานขึ้น สาม เท่า ผ่านการ drop test หนึ่งจุดห้า เมตร ได้อย่างสบายๆ พร้อมการรับประกัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ราคาประหยัดกว่า สบายกระเป๋า ใส่เคสไม่ดันฟิล์มอย่างแน่นอน
ตัวเองเห็นลิปสีชมพูเขาไหมอ่ะ อันนี้สีมันเข้มไป
ไม่เห็นนะ ของของเธอนะ
เมื่อวานเอาไว้ไหนเขาก็หยิบใส่กระเป๋านะ ไม่มีหรอหรือว่าคิดรัวไปอีกแล้ว
ตะบงตะไบกุญแจไขควงก็มี เอาไปทำอะไรเนี่ย แล้วของเธอเนี่ยจะเป็นรอยด้วยเปล่าเนี่ยดูเลย
ไม่มีหรอกรอยขนมงขนแมวอ่ะ เนี่ยหนูใช้ฟิล์ม Hi-Shield ตัว Super Strong Max ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แถมเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นตั้งสองเท่า มีประกัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแน่ หมดปัญหาเรื่องรอยขนแมว
ยืมมือถือแป๊บหนึ่งดิ
วุ่นวายจังเลยเขาจะเตรียมกลับบ้าน
โอเค thank you
รีบมาพี่นะ
โอ้ย อะไร
ทำไมไม่เอาของมาลองดีๆ ทำไมเอามือถือเขาไปลอง ยืมของเขามาแล้วก็มาทำให้มันเป็นลงเป็นรอยเขาตบให้คว่ำ
โถเธอจะไปกลัวอะไรนี่ฟิล์ม Hi-Shield ทรี ดี Strong Max เลยนะ ตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันยาวนานถึง เก้าสิบ วันนะ ก็คือ สาม เดือนเอง
แต่มันก็ไม่ควรทำอยู่ดีของเขาเป็นรอย แล้วเธอไม่กรีดกลางหน้าจอเขาเลย
ไหนดูเครื่องหน่อยดิ เห็นไหมเธอไม่เป็นรอยเลยเงาวิ้ง
มันไม่คุ้มกันต่อให้มันไม่เป็นมันก็ไม่ควรป่ะ
ไม่เป็นหรอกเนี่ยเธอเนี่ยดูดิ
ที่รักคัตเตอร์มันคมมากเลยเนาะทำไมไม่เป็นรอยเลยอ่ะเขาก็ตกใจหมดเลย
คัตเตอร์มันกาก ฟิล์มมันแข็งกว่า
คัตเตอร์เธอเพิ่งจะแกะกล่องไม่ใช่หรอ
ฮะไหน
ลองกับมือเธอดิว่ามันคมไหม
โอ้ไม่ได้ ลองไม่แข็ง ตรงอื่นจะแข็งกว่า เธอทำอะไรอยู่
เล่นเกม
ทำไมช่วงนี้เล่นเกมบ่อยจังวะเธอ
ก็ตั้งแต่เปลี่ยนฟิล์ม Hi-Shield Full Cover Lens เนี่ย เล่นเกมคือไหลลื่นไม่มีสะดุดเลย แถมยังป้องกันพวกลายมือพวกคราบน้ำมันได้ด้วยนะ คือดีมากๆเลย ราคาก็ไม่แพงเลยให้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าไม่มีประกันนะ
แล้วจะไปยัง ไปห้างยัง เธอทำอะไรอยู่
ดูหนังไง เออเธอติดฟิล์มให้เขาใหม่เหรอ ภาพโคตรชัดเลยอะ
ไหนดูสิ
นี่
มันก็ต้องชัดอยู่แล้วเธอก็นี่มันฟิล์ม Hi-Shield ตัว เอช ดี High Definition
Hi-Shield อีกแล้วเหรอ
แน่นอนตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่ว่าไม่มีประกันเหมือนกัน ตัวนี้ผลิตจากตัวกระจกอาซาฮีความแข็งแกร่งระดับ เก้า เอช ความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม มิลลิเมตร เป็นกระจกที่ไม่มีขอบสีดำๆ ตัวกระจกเนี่ยมันจะโค้งแบบ สองจุดห้า ดี เข้ากับตัวเคส ไม่มีดันเคส หรือว่าไม่ติดเคสแน่นอน
คือ Hi-Shield เขาทำเยอะดีเนาะ
ป่ะป่ะป่ะไปได้แล้ว
อะไร
มามองต้นคริสต์มาสตรงนั้นเสลอนะเราอะ
คิดว่าเขาแอบมองอะดิ
ไม่ไม่ไม่คิดไม่คิด
ตัวเองทำไรอ่ะ ขอเผือกหน่อยจี
หืม
เธอติดฟิล์มอะไรทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ ฮะ
ฟิล์มใหม่
เขาอ่านไม่ชัด
ฟิล์มใหม่กันสายเผือก
<laughs> ไม่ใช่อันเมื่อเช้าอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้อันใหม่เลยก็บอกแล้วไงเป็นฟิล์มใหม่กันสายเผือกอะ
เธออย่าใช้เลยนะ
ไม่ได้หรอก
มันไม่ดี
นี่กูลงทุนติดมารีวิวเพื่อมึงเลยนะเนี่ยเพื่อกันมึงโดยเฉพาะเลยนะ
<laughs> มันไม่เหมาะสำหรับสายเผือกแบบหนูเลยอะ
หรอ
แล้วฟิล์มตัวนี้มันดีไง
มันดียังไงเหรอ
อ้าว
ก็เดี๋ยวเราไปสาธยายกันเลยนะครับผมฟิล์มกระจก ทรี ดี Privacy ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน เก้าสิบ วัน กระจกแข็งแรงระดับ เก้า เอช เพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยมุมมอง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เคลือบสารโอโรโฟบิกเข้มข้น ทำให้ทัชสกรีนลื่น ไม่เกิดคราบมันจากรอยนิ้วมือ คุยแชทลับ คุยงานส่วนตัว คนรอบข้างมองไม่เห็นอย่างแน่นอน ถ้าไอ้สีดำๆเนี่ยใช่ไหมเวลาเราถ่ายรูปบางครั้งแสงมันอาจจะสะท้อนไปหาตัวนี้ตัวนี้เลยเขาก็มีการทำดำๆไว้นะครับเป็นการกั้นขอบแสงขอบอะไรส่วนในตัวแฟลชเนี่ยเขาก็มีการทำดำๆไว้เลยเห็นไหมฮะข้างในตัวนี้เพื่อที่ว่าจะกันไม่ให้แสงเนี่ยมันเวลายิงแฟลชปุ๊บเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยแสงมันก็จะวิ่งไปหากล้องหาอะไรเนาะเพราะตัวเลนส์เนี้ยมันเป็นเลนส์ชิ้นเดียวนะครับเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดดีเดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายรูปให้ดูนะครับผมว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมไปเลยฮะ
Okay.
เจ้าตัวเลนส์ตัวนี้นะครับผมของ Hi-Shield เนี่ยเขาจะมีการทำริงนะเป็นสีดำๆฮะรอบตัวเลนส์ด้วยเป็นการเหมือนกันแสงแฟลชจากภายนอกหรืออะไรเงี้ยเข้ามาได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแฟลชเองด้วยที่เขาจะมีการทำสีดำๆเนี่ยอยู่ข้างในรอบเลยคือ protect ไม่ให้แสงเนี่ยวิ่งผ่านตัวเลนส์นะฮะไปเข้ากล้องเลยเท่ากับว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีกว่านะครับผมในเรื่องของดีไซน์แล้วก็คุณภาพนะครับผมเลนส์ Super Clear Camera Lens ความหนากระจก ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท อัตราการส่งผ่านแสงมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้แสดงภาพได้อย่างชัดเจน เหมือนไม่ได้ติดเลนส์แฟลชถ่ายแล้วไม่สะท้อนแสง ป้องกันรอยขีดข่วนสูงถึงระดับ เก้า เอช และเลนส์ Black Mirror ดีไซน์คล้าย Super Clear Camera Lens สีดำดูเท่ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ตัวเลนส์หนา ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร อัตราการส่งผ่านแสงมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้แสดงภาพได้อย่างชัดเจน เหมือนไม่ได้ติดเลนส์ ป้องกันรอยขีดข่วนสูงสุดถึงระดับ เก้า เอช อ้าวเธอ ทำไมเธอไม่ได้ใส่เคสแล้วอ่ะ
ก็นี่ไงตัวเองเขาอยากจะโชว์เรือน body แถมเห็นไหม เขาติดฟิล์มเลนส์กล้องมาใหม่นะ เป็นตัว camera lens แบบ temper ด้วยนะ ขนาดกระจกเล็กมากๆ แค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรเองนะ แล้วก็อัตราการผ่านแสงอ่ะมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ่ายรูปคือคมชัดมากๆ แถมยังลดพวกรอยนิ้วมือเห็นไหม ติดเหมือนไม่ได้ติดแต่ว่าภาพคมชัดมากคือดีมาก ราคาคือเบาสุดๆเลยแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาท เนี่ยเขาจะให้ดูนะ ภาพคือคมชัดเหมือนจริงมาก เห็นไหม ดีมากเวอร์ นี่ อีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบคือเห็นปะ เหมือนได้โชว์อะติดเหมือนไม่ได้ติดอะ ปะปะไปได้แล้ว เจ๊งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เชียวแวบ เป็นไง เลนส์กล้องเขาสวยปะ
สวยเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ใช่ เนี่ยวันนี้เขาเลือกเป็นเลนส์ของตัว Hi-Shield นะ เป็นอลูมิเนียมเลนส์ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท เขาเลือกมาเป็นสีทองเพราะว่าอยากให้มันดู luxury เข้ากับชุดของเขา คือสีทองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สีทองอย่างเดียวนะเธอ มันมีหลายสีให้เลือก แถมยังถ่ายรูปเวลาเปิดแฟลชแล้วแสงไม่สะท้อน
Okay.
ถ่ายรูปแล้วคมชัดมากๆเลย แต่เขาจะไปลองถ่ายให้ดูว่าถ่ายออกมาแล้วรูปมันดีแค่ไหน ปะ
ครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับฟิล์มกระจกของ Hi-Shield ที่มีให้เลือกมากกว่า เจ็ด แบบนะครับผมแล้วก็ฟิล์มติดเลนส์กล้องของ Hi-Shield ที่มีให้เลือกอีก สี่ แบบนะครับผมซึ่งมีให้เลือกเยอะแยะมากมายจนเราเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสรุปแบบง่ายๆสั้นๆแบบเป็นตารางให้ดูนะครับผม
Okay.
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าฟิล์มกระจกของ Hi-Shield รุ่นท็อปสุดเนี่ยก็คือเจ้าตัว ทรี ดี Triple Strong Max ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผลิตจากกระจก Corning Gorilla Glass จาก ยู เอส เอ ประสานเทคโนโลยี Hydrofluoric นะครับผมทำให้ตัวกระจกเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น สาม เท่า ผ่านการอบนานกว่า แปด ชั่วโมงทำให้ตัวกระจกเนี่ยแข็งแกร่งและยืดหยุ่นระดับ เก้า เอช เลยนะครับผมแล้วก็ผ่านการ drop test สูง สาม เมตรเนี่ยโดยที่ตัวกระจกเนี่ยไม่แตกไม่ร้าวเลย
ตัว Triple ทรี ดี Strong Max ของ Hi-Shield นะครับ กล้ารับประกัน Lifetime Warranty ตลอดชีวิตนะครับ อะไรที่ทำให้เรากล้ารับประกัน วันนี้เราจะมาโชว์ให้ดูจากการ drop test สามเมตรครับ
สามเมตร
ใช่ครับผม ลูกตุ้มเหล็กนะครับ หนัก หกสิบสี่ กรัมนะครับ ที่ความสูง สาม เมตร มาดูกันครับ
แล้วก็มีการเคลือบสาร oleophobic นะครับผมแบบเข้มข้นทำให้การสัมผัสที่ลื่นไหล ไม่เกิดคราบมันที่หน้าจอนะสำหรับเจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปเลย และที่สำคัญเลยก็คือเจ้าตัวนี้มีการรับประกันแบบ Lifetime Warranty ก็คือตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็เป็นแบรนด์เดียวที่กล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งานแบบนี้นะผมทำให้เรามั่นใจได้ว่าสินค้าของทาง Hi-Shield ตัวนี้นะผมมีมาตรฐานแล้วก็ดีอย่างแน่นอนในส่วนของตัว สองจุดห้า ดี นะฮะตัวนี้ความแตกต่างกับเจ้าตัว สาม ดี ก็คือในส่วนของขอบขอบของเจ้าตัว สองจุดห้า ดี เนี่ยเขาจะเล็กกว่าก็คือจะมีความกว้างแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัว สาม ดี เนี่ยจะหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของการรับประกันด้วยนะครับผมที่ตัวนี้จะเหลือแค่ หนึ่ง ปีนะครับผมก็คือเหมือนฟิล์มทั่วไปตามท้องตลาดเลยนะครับผมที่มีการรับประกัน หนึ่ง ปี ในส่วนของราคาที่
Okay.
save ลงไปถึง หกร้อย บาทด้วยกันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากซื้อฟิล์มที่มีราคาประหยัดลงนะครับในส่วนของเจ้าตัว ทรี ดี Super Strong Max แล้วก็ Strong Max นะครับผมสองตัวนี้จะมีความต่างกันก็คือตัว Super Strong Max เนี่ยเขาจะมีความแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าตัว Strong Max เนี่ยสองเท่านะครับผมทำให้เหมาะกับคนที่ต้องการความแข็งแกร่งมากขึ้น แต่ว่าอาจจะตอบโจทย์การเลือกได้ยากนะผมสำหรับเจ้า สอง ตัวนี้ เพราะว่าราคาเขาเนี่ยจะอยู่กลางๆ ระหว่างเจ้าตัว ทรี ดี กับ สอง ดี Triple Strong Max นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการรับประกันที่น้อยเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แล้วก็ เก้าสิบ วันนะครับผม อันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าบางท่านนะครับผมที่ตัดสินใจยากอยากได้กลางๆ ไม่อยากได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะผมแต่ผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกที่ยากนะครับแล้วอีก สอง ฟิล์มก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Full Cover Rank สองจุดห้า ดี นะครับแล้วก็ตัว เอช ดี สองจุดห้า ดี เหมือนกันนะผมสองตัวนี้จะเป็นกระจกแบบอาซาฮีเกรด A นะครับผมมีความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเท่ากันนะครับผมแล้วก็มีการอบนานถึง สี่ ชั่วโมง เคลือบสาร oleophobic แบบเข้มข้นเหมือนกัน เพื่อลดการเกิดคราบไขมันที่หน้าจอทำให้ตัว สอง ตัวนี้มัน touch screen ได้ลื่นไหล แล้วก็มีภาพที่คมชัดระดับ เอช ดี การเล่นเกมดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ยมันก็จะให้ภาพที่ดูคมชัดมากกว่านะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ สอง ตัวนี้มีความต่างกันที่เจ้าตัว เอช ดี เนี่ยเขาจะไม่มีขอบสีดำๆด้านข้าง เขาจะเป็นแบบใสเลยแบบเป็น clear ใสเลยนะครับผมทำให้เหมาะสำหรับกลุ่มคนที่ไม่ชอบไอตัวขอบดำๆด้านข้างเลยอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเหมาะมากเลย แล้วก็ สอง ตัวนี้ไม่มีการรับประกันนะครับผมก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่คิดว่าเราติดกระจก แต่เราไม่ต้องการการรับประกันเหมือนกับว่าถ้ามันมีการรับประกันเนี่ยแน่นอนราคามันก็จะสูงขึ้นนะครับผมการที่ไม่มีประกันเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวฟิล์มเนี่ยมันมีราคาที่ถูกลงด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของท่านผู้ชมนะครับผมที่อาจจะไม่ต้องการการรับประกันนะครับก็ในส่วนของตัวเลนส์นะครับผมมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม แบบก็คือแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมเลนส์นะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของทาง Hi-Shield เลยก็คือมีความหรูหรา luxury ใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็จะดูหรูหรา พรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำให้ตัวเลนส์กล้องนะมันมีความโดดเด่นดูสวยงามดูโดดเด่นเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอาตัวเลนส์ตัวนี้ไป match กับ accessory นะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวเลนส์อลูมิเนียมตัวนี้เหมาะมากที่จะเอาไปเสริมให้ตัวเครื่องของเราเนี่ยมันโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่ไม่ชอบความหรูหราแต่อาจจะชอบความเรียบง่ายแบบผมนี้นะผมก็อาจจะเลือกเป็นเจ้าตัว Super Clear Camera Lens ก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็มีให้เลือกทั้งหมดสองสีก็คือสีใสแล้วก็สี Black Mirror นะครับผมเป็นสีดำเลยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบนะครับผมจะอาจจะเอาไป match กับมือถือใครชอบ dark dark หน่อยก็อาจจะเป็นเจ้าตัวสีดำก็ได้นะครับผมมันก็จะ match ให้ดูแบบเลนส์มัน dark dark มากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว Camera Lens อันนี้ก็จะเป็นตัวเลนส์ธรรมดาเลยนะครับผมที่แปะเข้าไปที่ตัวเลนส์เหมาะสำหรับคนที่โชว์เครื่องเปล่าๆไม่ใส่เคสนะครับผมมันก็จะแบบดูเป็นเหมือนแบบเราไม่ได้ติดฟิล์มติดเลนส์กล้องสวยงามโชว์ตัวเครื่องได้อย่างเต็มที่เลยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านด้วยนะครับผมว่ามันจะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านแบบไหนเพราะว่ามือถือในระดับราคา สามถึงห้าหมื่น บาทแบบนี้นะครับผมและก็เป็น accessory ชิ้นเดียวด้วยที่เราใช้งานมันตลอดเวลาใช้งานมันทั้งวันอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ควรจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับมือถือของเรานะครับผมเพื่อให้มือถือของเราเนี่ยมันดูดีดูสวยงามแล้วก็ดูหรูหราด้วยนะครับผมเหมาะที่จะเอาเป็นสินค้าแฟชั่นอย่างที่ผมได้รีวิวไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับผมก็หวังว่าแบรนด์
Okay.
Hi-Shield จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปอะไรก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม